อันนี้ก็คือต้นชามังกรที่แม่ตาลปลูกไว้นะคะ นี่จ้า ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่อะไรเลย ขึ้นโดยธรรมชาติ แล้วก็แมลงก็ไม่ชอบกัดใบเขาด้วยค่ะ นี่นะคะ แม่ตาลจะมาตัดไปชงดื่มสดๆ แบบนี้เลยนะคะ ดีที่ปลูกไว้ อันนี้ยอดอันนี้เราก็สามารถตัดเอาไปชำได้เลยค่ะ แบบนี้ ไปชำในลงดินแล้วก็ติดง่ายมากค่ะทุกคน นี่นะคะ ปลูกง่ายแล้วก็ไม่มีแมลงรบกวนนะคะ เราไม่ต้องล้างอะไรมากมายก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ขึ้นโดยธรรมชาติ ปลูกโดยธรรมชาติ ออร์แกนิกสุดๆ ค่ะ นี่นะคะ แม่ตาลก็จะมาล้างแล้วก็เอามาต้มใบสดๆ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะชงดื่มยามเช้านะคะ ไม่ต้องต้มเยอะขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แค่กาเดียวสำหรับดื่มคนเดียวนี่แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เอาใส่กาแล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็เอามาต้มค่ะ มาจิบชาเลือดมังกรอุ่นๆ กันค่ะ นี่ค่ะ แม่ตาลก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปนิดนึง หอมๆ ค่ะ มาค่ะทุกคน ชาเลือดมังกรค่ะ สดชื่นยามเช้ากันเลยทีเดียวค่ะทุกคน